ครับนี่ครับแล้วก็จับด้วยประหลอดอีกทีครับนั่นแหละครับอ๋อก็จะได้ระดับครับให้ระดับสวยๆเนาะ นี่ครับเทคนิคช่างบ้านบานใจครับวิธีติดตั้งกรอบหน้าต่างมีเนียมเนาะพลาสติกพลาสติกไม่ต้องแกะนะครับ อย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวเก็บปูนแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดทีหลังครับอย่างง่ายครับ เป็นอีกวิธีครับใช้ได้ดีครับ นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาฟางปูนนี่ครับ ปูนใส่ช่องนี้เลยครับ ข้างล่างนี้ยังไงยกขึ้นนิดนึง
ฝั่งขึ้น
อ่าได้ยกขึ้นว่า เดี๋ยวได้เดี๋ยวหนุน หนุนแล้วก็ฟางปูนครับ เยอะไหม นี่ครับ หนุนมันขึ้นหน่อยเนาะเนื่องจากระดับยังไม่ได้ครับ อ่าแล้วครับสวยๆครับเดี๋ยวประหลอดจับอีกทีครับ นั่นแหละครับประหลอดน้ำครับ ประหลอดน้ำอยู่ตรงกลางก็ใช้ได้แล้วครับ
โอเค
ครับผมนั่นแหละครับสวยๆครับ ติดตั้งวงกบ มินิเอมเนาะอย่างง่ายครับไม่ต้องไปจับเสียมจำทำกรอบครับให้ยุ่งยากเนาะเจาะแล้วก็ติดตั้งเลยครับ ครับ ช่างมันบ้านบานใจก็นำเสนออีกวิธีครับอย่างง่ายครับ นี่ครับวงนี้ก็ไม่ต้องแกะพลาสติกเนาะติดตั้งมาแล้วครับ เนี่ยครับมีเหล็กดัดพร้อมครับอันนี้เนาะ นี่ครับสวยครับ เราก็ก่ออิฐยัดเข้าไปเลยครับเนี่ยครับก่อปูนยัดเข้าไปแล้วก็เหลือไว้ปูนฉาบ ข้างละเซนเนาะ นี่ครับ ฝั่งนู้นเซนฝั่งนี้เซนนะเนื่องจากกรอบพวกนี้มันสิบเซนเนาะอิฐพวกนี้ความกว้างมันอยู่ที่เจ็ดเซนครับ ก็จะเหลือปูนฉาบอยู่ที่เซนครึ่ง ก็พอดีครับสวยๆครับ ฉาบได้เนียนๆนะ แล้วก็พลาสติกพวกนี้อย่าเพิ่งแกะออกครับเนี่ย เนี่ยครับพลาสติกพวกนี้ครับอย่าเพิ่งแกะออกปล่อยไว้งี้เลยฉาบให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวค่อยคัตเตอร์มากรีดทีหลังครับจะได้ไม่เลอะเทอะวงกบแล้ววงกบจะได้ไม่เป็นรอยครับ เนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นวงกบ พี วี ซี หรือวงกบอลูมิเนียมครับทำแบบนี้ได้เลยครับ นั่นแหละครับวงกบวงนั้นครับติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แหมก็สวยๆครับ แล้วมัดลวดครับ นาบ ไม้หรือนาบซีไลน์ก็ได้ครับหรือเป็นเหล็กก็ได้นะ เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งครับ มาขั้นกลางนะครับเพื่อจะผูกลวดเนาะเนี่ยครับ แบบนี้นะ นี่เป็น หน้าต่างสำเร็จรูปครับหน้าต่างสำเร็จรูป บางคนกลัวว่าซื้อไปแล้วจับกรอบจับเสียมยังไงมันทำยากครับบางคนจับกรอบจับเสียมไม่เป็นครับ ก็ใช้วิธีนี้เนาะใช้ได้ดีครับ พลาสติกไม่ต้องแกะออกครับเนี่ยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ให้คัตเตอร์กรีดเอา นะครับ โดยปกติแล้วเขาก็ได้ฉากมาอยู่แล้วครับเพียงเราจับฉากอีกนิดหน่อยครับ นี่ครับ จับฉากทิ้งดิ่งอีกนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาฟางปูนกันเนาะ ครับสวยๆครับก็ช่างบ้านบานใจก็นำเสนอครับ กับทีมงานครับ ครับเราก็มาฟางปูน ปูนข้างวงกบครับ โดยไม่ต้องแกะพลาสติกออกครับป้ายเป้ยกระดงกระดาษอยู่เหมือนเดิมเลยนะ นี่ครับฟางวงกบ วงกบ เอ่อหน้าต่างมีเนียมครับสำเร็จรูปครับ ไม่ต้องมาจับเสียมนะ พลาสติกเราก็ไม่แกะออกครับ ปล่อยเลยเนาะเดี๋ยวฉาบปูนเสร็จแล้วก็คัตเตอร์กรีดครับสวยๆครับ อย่างนี้ก็ทำได้เนาะไม่ต้องไป ทำกรอบจับเสียมจับเหลี่ยม แข็งแรงครับ ครับนี่ครับเยี่ยมเลยครับฟางวงกบเนาะ ครับมาต่อเติมห้องครับ ต่อเติมห้องนะนี่ครับอย่างง่าย เจาะ ใส่เหล็กซะหน่อยเนาะเหล็กหนวดกุ้งครับ นี่ครับสว่านกระแทกครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มานี่ครับปั่นหน้าปูนเนาะ ฉาบพร้อมเอ่อมีเนียมพร้อมพลาสติกเลยครับนี่ครับ อย่างง่ายนะหลายคนบอกว่าถ้าจะเอาฉาบพร้อมของมันเลยจะได้ไหม ออกมันแล้วครับเนี่ยทำตัวอย่างให้ดูเนาะก็ได้ครับสวยๆนะครับเนี่ยครับ ขี้ปูนก็กันเลอะนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์นะมากรีดพลาสติกนี้ออกครับแล้วก็ลอกพลาสติกนี้ออกสวยครับ ก็ สนิทนะครับกันน้ำได้ ก็โอเคนะครับ เนี่ยครับปั่นปูนครับ เอามาฉาบพร้อม ติดตั้งเลยครับ ไม่ต้องไปจับเสียมเนาะหลายคน คิดว่าจับเสียมแล้ว มีแต่วิธีเดียวนะจับเสียม ต่อวิธีนี้เราติดตั้งพร้อมเลยครับแล้วก็ใส่ปูนเข้าไปเลย ง่ายๆเนาะ แล้วก็ฉาบ เดี๋ยวเราค่อยมาทำทำความสะอาดเนาะเนี่ยนะครับขี้ปูนก็จะติดอยู่ที่พลาสติกพวกนี้ครับ นี่ครับ ติดตั้งพร้อมพลาสติกแล้วครับ สะดวกดีครับนี่ครับ ไม่ต้องไปจับเสียมใส่ขอบจับขอบอะไรให้ยุ่งยากนะ เนี่ยครับ ทรายก็ไม่กัดพวกมีเนียมเนี่ยเป็นรอยแล้วมันมีพลาสติกระวังอยู่ครับ ก็ห้องนี้จะมืดๆเลยเนาะ เนื่องจากเป็นห้องครัวอยู่หลังบ้านนะแสงไม่ค่อยลอดเข้ามา นี่ครับปั่นปูนเนาะงานต่อเติม หลังจากที่เราใส่ปูนไปแล้ว ลดการแตกร้าวได้ดีปั่นอย่างเงี้ยนะลงฟองภาษาช่าง ครับใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบ้านบ้านบานใจได้เด้อสวัสดีครับ